สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งในรายการสิงห์ไอดอลครับรายการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกสัปดาห์เลยครับ แล้ววันนี้ผมมีนัดกับวงดนตรีวงหนึ่งที่เขา cover วงจากญี่ปุ่นนะฮะเขาก็ให้นิยามตัวเองว่าเป็นวง J-Rock ที่ cover Scandal นะฮะ ลามูเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบในศิลปินวง Scandal วงร็อกจากประเทศญี่ปุ่นครับ ลามูเคยผ่านเวทีการแสดงมาแล้วหลายเวที ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่จัดขึ้นทุกเดือน และการแสดงผ่านรายการโทรทัศน์ครับ แต่ความฝันลึกๆ คือการได้ร่วมงานกับศิลปินตัวจริงสักครั้งหนึ่ง และฝันของพวกเขาก็เป็นจริง เมื่อ Scandal มาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย ซึ่งลามูได้รับเลือกให้เป็นวงเล่นเปิดให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับ และตอนนี้ครับโจ๊กก็อยู่กับวงลามูแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ แนะนำตัวกันนิดนึงฮะ
นักร้องนำเอลีน่าค่ะ
มือกีตาร์ไหมค่ะ
มือกลองครับชื่อเดอร์ครับ
ครับเล่นกีตาร์ครับชื่อต้าครับผม
มือคีย์บอร์ดครับชื่อเติ้ลครับ
มือเบสครับชื่อท็อปครับ
สำหรับวงลามูนี่มารวมตัวกันยังไงเอ่ยใครเป็นคนตั้งวงใครเป็นคน
อ่า
เริ่มต้น
ผมเป็นคนเริ่มต้นขึ้นมาครับ
คือคือเราอยากจะ cover วงนี้อยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับเพื่อนมือเบสครับเขา
อืม
เขาส่งเพลงมาให้ฟังแล้วก็ฟังแล้วแบบเออมันเพราะดีนะก็เลยแบบ
อืม
อยากอยากจะ cover วงนี้ขึ้นมาครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราหาเพื่อนๆมาตั้งวงแล้วก็ cover วงนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วทุกคนต้องชอบเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ทุกคนก็ชอบเหมือนกันครับ
หรือว่าเราเราหาจากคนที่เป็นเพื่อนหรือว่าหาจากคนที่ชอบ
ดึงดึงเพื่อนมาก่อนครับเพราะว่านี่
อืม
นี่เพื่อนสมัยมัมัธยมเลยก็เลย
อ่า
ได้ตำแหน่งหนึ่งมาแล้วแล้วก็เริ่มหานักร้อง
อืม
นักร้องนี่ได้ไปที่งาน <laughs> งานมีงานของนิปปอนครับนิปปอนที่จัดอยู่ที่สยามดิสครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้นักร้องมาครับแล้วก็ค่อยๆหาสมาชิก ได้ได้มือกีตาร์ ชื่อต้ามาครับแล้วก็
อืม อืม
ทีนี้ก็คุยคุยกันว่าเอออยากได้ กีตาร์เพิ่มนะอยากได้แบบเออจะได้แบบมาช่วยร้องก็เลยได้น้องใหม่มาครับ
อ่า อืม
เสร็จแล้วก็มีมีอยู่งานหนึ่งที่ที่กำลังจะขึ้นครับก็ประมาณว่าเล่นเล่นเป็นอะคูสติกอะครับก็เลยหาเป็น คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดก็เลยได้พี่เติ้ลมาครับ
อืมก็เลยมารวมตัวเป็นลามู
ใช่ครับ ครับ
แต่คือเราตั้งชื่อตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องปะ หรือว่าค่อยมารวมตัวกันเสร็จปุ๊บค่อยตั้ง
ก็ ก็ตั้งมาได้ตอนตอนสามคน
อืม
ตั้งมาสามคนครับแล้ว
มีความหมายว่าอะไรอ่ะ
ลามูเป็นภาษาฝรั่งเศสครับแปลว่าแบบเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ที่จริงอ่านว่า
อืม
อ่านอ่านว่าลามัวครับแต่ว่าเราเรียกมาเป็นลามูอะไรเงี้ย
เลออามัว
อ๋อก็แบบว่า
ครับ เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนมาก็เป็นแบบนี้ครับ
ภาษา ก็ประมาณนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าลามู
ประมาณนี้ ใช่ครับ
แปลว่าความรักอย่างนี้เพลงที่เราเลือกมา cover นี่ส่วนมากจะเป็นเพลงรักของเขาไหมเกี่ยวไหมหรือว่าเราหมดเอาหมด
ก็ไม่ไม่ไม่เอาหมดเลยครับเอาเพลงที่ดังๆครับแล้วก็เลือกเลือกกันในวงก็เลยเลือกเลือกมันเลือกเลือกกัน
อย่างอย่างวง J-Rock วงนี้ Scandal เนี่ยเป็นวงผู้หญิงหมดเลยปะ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าวงเรานี้ผสมผสานผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างแต่ว่านักร้องเราเลือกเป็นผู้หญิงมา
ผสมผสาน ใช่ครับ
อ่านักร้องยังไงฮะพอมาร่วมวงกับวงนี้
มันมากค่ะ ขอบคุณมากที่ได้มารวมตัวกันเป็นลามัว มู
อ่า
วันนี้
ครับ
ค่ะ เพราะว่าที่จริงก็ ชอบร้องเพลงอยู่ แต่ว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้อง
อ่า
ก็เลยตอนแรกตีกลองอยู่ที่วงอื่นนะคะ
อ่าตีกลองด้วย
ตีกลองอยู่ที่วงอื่น แล้วก็ณจุดงานนั้นหนูช่วยถือเบสของมือเบส
อืม
ของวงหนู แล้วก็คนนี้เขามาเห็นคนนี้เขาคิดว่าเป็นกีตาร์
อืม
คิดว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เล่นกีตาร์เป็นเหรอวะเจ๋งว่ะอยากจะเอามา
มารวมวงไหมอะไรเงี้ยอ่า
ก็ตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่า
เล่นเล่นกีตาร์
คิดว่าสะพายไม่รู้ว่าสะพายเบสให้เพื่อนด้วยอ่าก็เลยลองมาถามก็เลยกลายมาเป็นนักร้อง
เออ <laughs>
แล้วแล้ววงนี้เขาเขาร้องภาษาญี่ปุ่นถูกต้องปะ
ถูกต้องครับ
แล้วเราแบบว่า เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วหรือว่าเราค่อยๆแกะเอาหรือยังไง
อ๋อ โชคดีที่โชคดีเหรอ <laughs> ที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ
อืม ก็คือเป็นอยู่แล้วเลย
เป็นค่ะ
อ๋อเข้าใจความหมายทุกอย่าง
เข้าใจความหมายก็เลยบางทีบางส่วนเพราะเข้าใจใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นว่าแบบบางทีมันจะมั่วไม่ทันนะคะเวลาร้อง
อืม
แบบเฮ้ยผิดมันจะกลายเป็นเหมือนกับภาษาไทยมันจะเป็นแบบเดินไปหยิบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูจะพูดผิดประมาณแบบเดินไปเตะน้ำอะไรอย่างงี้ไม่ได้
อืม อืม อืม
หนูคิดว่าหนูอธิบายไม่รู้เรื่อง
อ่าโอเคหมายหมายความว่า
<laughs>
คือถ้าสมมติคนที่เขา cover แบบ cover จริงๆโดยไม่รู้ความหมายของมันบางทีเราร้องผิดนิดผิดหน่อย มัน
อ๋อ
มันไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่รู้ความหมายแต่พอเราร้องผิดแล้วเรารู้ความหมายมัน
รู้ความหมายใช่ใช่ก็เลยแบบ
มันเลยไม่ได้ เราเลยต้องเป๊ะ
ค่ะคิดมากไปหน่อย
อ๋อก็เลยกังวลกับเนื้อร้องมัน
อืม ใช่ขอโทษนะคะ
<laughs>
<laughs>
แล้วคือคือจากที่เราได้ซ้อมซ้อมรวมวงกันมาแล้วเราเอาไปเผยแพร่อะไรกันยังไงที่ไหนต่อ
ค่ะก็ของเราเราจะมีกลุ่มของเราอะค่ะแล้วก็จะมีเป็น YouTube แล้วก็ตอนนี้ได้สมัครนิโกนิโกะแล้วด้วยค่ะก็คือนิโกนิโกะเนี่ยจะเป็นเว็บดูวิดีโอของญี่ปุ่นนะคะ
อืม คืออะไรฮะนิโกนิโกะ อืม
คนญี่ปุ่นหรือต่างชาติได้ติดตามในนั้นได้ด้วยค่ะนอกจาก YouTube แล้วค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็ไปออกรายกงรายการด้วยนี่ใช่ไหมเห็นว่าไปออก Channel V มาด้วย
ค่ะ
รายการต่างๆข่าวก็ลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นยังไงเป็นไปยังไงบ้างครับถึงได้ไปออกพวกนั้น
อ๋อครับ ก็คืออย่างรายการ Channel V ใช่ไหมครับ
อืม
วันนั้นมันเป็นงานที่เป็นวันของที่เขาจัดเทปของ Scandal เป็นเทปของ Scandal Day ทีนี้เขาก็เลยหาพวกแบบแฟนคลับของ Scandal มาออกในรายการ ทีนี้พวกพวกเราก็โชคดีตรงที่ว่า พวกเราเล่นเพลง cover ของ Scandal อยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เขาก็เลยบอกว่า เออเนี่ยมาออกไหม นั่นเลยก็เป็นเทปแรกของลามู
舞い落ちる花ゆらゆらゆら揺れる心つないでて忘れないように。
ส่วนข่าวนี่จะเป็นข่าวของสื่อพวกญี่ปุ่นมากกว่าที่ไปเล่นเปิดงานคอนเสิร์ตของ Scandal
และไองานที่เราไปเล่นเปิดให้เขาเนี่ยโหคนดูเป็นพันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราปกติเราเล่นแล้วลง YouTube เฉยๆแต่พอไปเจอคนดูที่แบบเป็นพันเนี่ยเรามีความรู้สึกไง
มันก็แบบตื่นเต้น เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ตื่นเต้นเฉพาะคนดูด้วยมันตื่นเต้นกับว่าแบบโหนี่มาทำงานกับแบบมืออาชีพของจริง คุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่า เขาพูดญี่ปุ่น
อืม
นะฮะ แล้วก็ต้องให้ให้เอน่าเป็นคนล่ามให้ พอเดินตอนเดินขึ้นไปบนเวทีเนี้ยแบบ ทุกคนที่แบบว่าอยู่ข้างล่างอะปรบปรบมือให้เราเงี้ย เราก็แบบว่า สบายใจละ ไม่กลัวละทีนี้ก็คือเล่นแบบสบายเลย
อืม
ไม่ตื่นเต้น
ก็คือเราก็เล่นตาม feel ของเราไป
ใช่ครับ
สนุกกันไปแต่ในเมืองไทยนี้เรียกว่าแทบจะไม่มีที่ cover แบบจริงจังเลยใช่ไหมมีวงเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีวงไหนอีก
ใช่ คือคือที่แบบว่า cover แบบจริงๆจังๆแบบว่าแบบแกะมาโอ้โหอัลบั้มนี้ออกมาสิบสองเพลงแกะไปแปดเพลงเงี้ย ก็คือมีวงเราอย่างเดียว
อืม อ๋อพันธุ์แท้เอาแล้วเรา
แฟนพันธุ์แท้
cover เพลงวงอื่นบ้างไหม
<laughs> ก็มีบ้างครับ
อ้าวแล้วไม่ไม่คิดว่าเฮ้ยเราเขียนเพลงไทยทำเพลงไทยเพลงของตัวเอง
ทำแล้วตอนนี้แต่มันจะไม่ใช่เนื้อไทย เพราะว่าเราเรามีคอนเซปต์ว่านักร้องเราเป็นญี่ปุ่นเนี่ย เราจะทำแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างแบบให้มันดูแปลกให้มันดูต่างออกไปบ้าง ตอนนี้ทำอยู่
อ้าว เราทำเป็นเนื้อญี่ปุ่นแล้วเราจะไปเผยแพร่โปรโมทอะไรไงไปที่ญี่ปุ่นเลย
ไม่ครับก็คือ
หรือว่าจะส่งให้ฟังที่เมืองไทย
เราก็ฟังกันในเมืองไทยก่อนนี่แหละ เพราะว่าเพลงอ่ะเพลงเราเราฟังเพราะอย่างเงี้ยมันเกิดจากเมโลดี้ใช่ไหมครับบางทีเราค่อยรู้นะเหมือนเราฟังเพลงเกาหลีแล้วแบบเพราะอย่างเงี้ยฟังเพลงญี่ปุ่นแล้วเพราะเงี้ยเราก็ฟังจากเมโลดี้ก่อน
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราคิดว่าถ้าเมโลดี้เราเพราะอ่ะ
อืม
เพลงมันก็ต้องเพราะพอเพลงมันเพราะเนี่ยเดี๋ยวคนเขาก็อยากรู้ความหมายเองแหละ
อ๋อ แต่แต่ว่าในเมืองไทยถ้าพูดไปมันก็
อ่ามันก็น้อย
มันก็
<chuckles>
ไม่มีสื่อที่เปิดเพลงแนวอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องไหม
ครับ ครับ ครับ
หรือเราคิดว่าเฮ้ย YouTube ก็พอ
ไม่ครับก็คือตอนแรกเราก็ทำเป็นสไตล์ของเราก่อนไงแต่ถ้าแบบว่า
อืม
มันไปได้ไกลถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะก็ก็แค่เปลี่ยนเป็นเนื้อภาษาไทย
อืม
มันต้องแบบเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่ามันไปได้ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเนื้อไทย
อ่าเพราะว่าคนคนที่คนที่ติดตามวงเราเนี่ยก็จะฟังญี่ปุ่นกันอยู่แล้วไงฮะ
อืม
อ่าฮะ
โอเคเท่ากับว่าแฟนของวงก็คือมีอยู่แล้วดังนั้นก็คือทำ
ใช่ ญี่ปุ่นออกมาก่อน
น้อยอย่างน้อยที่สุดมีแฟนกลุ่มนี้ฟังเราก็ happy แล้ว
ใช่ครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวเบรกกันก่อนครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกับพวกเขากันต่อในเบรกที่สองกับสิงห์ไอดอลครับ
สนับสนุนโดย สิงห์